จะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ ทุกคนก็จะต้องอยู่กับธรรมะทั้งนั้นแหละปีเก่าหรือปีใหม่มันก็เป็นเรื่องของจักรวาลเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของเอกภพ เป็นวัตถุ มันก็มีพลังงานมันก็มีแรงเหวี่ยงแรงหมุนไปตามปกติไม่มีอะไร จนกว่ามันจะหมดหมดแรงหมุนมันก็หยุด ถ้ามันยังไม่หมดแรงหมุนมันก็หมุนเวียนไป เพราะงั้นมันไม่หยุดจนกว่ามันจะหมดแรงหมุนส่วนคนนั้น ยังมีธาตุรู้ยังมี สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็ต้องต่อไปเก่าหรือใหม่ก็ต้องอยู่กับธรรมะศึกษาธรรมะไป จนกว่าจะจบ จบนี่จนคือจบกิจของเราอัตตาของเราเรารู้แจ้งหมด เรียบร้อย นั่นคือจบ นะ เมื่อเราหมดอัตตาเกลี้ยงแล้วเราก็อยู่กับสังคม ที่จะเรียนรู้อัตตาของคนอื่นอีกต่อไป อัตตาของเราเองถ้าเผื่อว่าเราเองคล้ายๆกันกับของใครๆ มันก็พอเข้าใจพอไปกันได้แต่ของคนอื่นที่มันแตกต่างกับเรานี่แหละ เราต้องเรียนรู้ศึกษาต่อไป นั่นคืองานที่โพธิสัตว์ รู้เข้าใจว่าอ๋อตนเองจบ แต่คนอื่นที่เรายังไม่เคยเป็นไม่เคยมี เราก็ต้องเรียนรู้เขาแล้วเราคงจะได้ประนีประนอมหรือปรองดองหรือว่าอยู่กันอย่างสงบสงัดอย่างไร ประมาณถูกประมาณเป็นมัตตัญญุตาเป็น แล้วเราก็อยู่กันอย่าง สังคม อารมณ์อร่วยกันดังที่ในหลวงเราตรัส สามัคคีกัน นะก็มีการยืดหยุ่นกันไปตามสมควร ผู้รู้ก็เป็นผู้ยอมยืดหยุ่นผู้ไม่รู้ก็เป็นผู้ยึด เรียนรู้การยึดการยอมเท่านั้นเองในโลก ผู้ใดยอมก่อนผู้นั้นไม่มีอัตตาผู้ใดยึดอยู่ผู้นั้นมีอัตตา เรียนรู้ให้ได้
ขอบพระคุณค่ะ